สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบค่ะทุกคนวันนี้กบจะชวนมาทำ ข้าวผัดสับปะรดนะคะกบได้สับปะรดมาจากร้าน เม็กซิกันนะคะ เม็กซิโกหรือเม็กร้านเม็กซิกันเม็กซิโก หรือว่าร้าน Spanish อะไรค่ะทุกคน <laughs> ได้มาสองลูกนะคะทุกคนลูกนี้รู้สึกว่าเหมือนจะช้ำแล้วอ่ะกบก็เลยเออมาทำข้าวผัดสับปะรดกินดีกว่า เนี่ยทุกคนมันดูมันเหมือนจะ ช้ำๆแล้วนะกบจะใช้โอเคกบก็จะใส่แครอทกระเทียมไข่อันนี้กบใช้เบคอนนิดหน่อยและกุ้งนะคะกบมี เม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะทุกคนมีเนยมีข้าวน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็ผง ผงอ่าผงกะหรี่นะโอเคเรามาทำสับปะรดกันดีกว่าทุกคน กบล้างนะคะ กบจะเล็งหา นี่ฝั่งนี้ที่มันนี้นะ จิ้มลงไปเลย ข้างๆห้องเขาทำอะไรเอ่ย กิ้งขลุ่มขลุ่มเลย โอเค โอเค ฝั่งนี้มันช้ำ กบจะเอาไปกินนะคะส่วนฝั่งนี้กบจะเอามาทำข้าวผัดนะทุกคน โอเคได้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะสับปะรดที่กบหั่นได้ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคทุกคนจ๋าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะกบจะใส่ เนยลงไปในกระทะ เนยมันก็ไม่ไหลลงไป Oh my goodness ทุกคนดูสิ เนี่ย <laughs> ทุกคน คนจ๋า โอเค กระเทียมลงไปกบก็มัวแต่ดูไอ้กล้อง จนเนยของกบละลายแล้วอ่ะ ทุกคนกบเอาใหม่ กบขอโทษทีทุกคนจ๋าพอดีกบกล้องของกบขากล้องมันเหมือนกับ ไม่ work อ่ะกบก็งงใส่เนยลงไปหน่อยอีกหน่อยนึง จนแบบ <laughs> เนยของกบละลายแล้วอ่ะทุกคน ขออภัยนะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคน ผัดกระเทียมให้หอมเลยกบจะใส่น้ำมันพืชไปสักนิดนึงนะนิดนึง นิดเดียว ใส่เบคอนลงไปนะคะทุกคนผัดเบคอนก่อนแล้วกัน น้ำมันอันนี้แน่นอน ที่รัก
เบเกน
เบคอนโอเคเบคอนกับเบคอน ที่รักอย่ามากวนเวลาหนูทำ <laughs> สามีกบนะกบอยากให้เห็นจริงๆเลย กบบอกว่ากบคิดว่ากบคิดว่านะทุกคนการเติมความรักให้กันและกันในทุกวันมันมีความสุขนะ เหมือนกับประมาณว่าทำไมเราอยู่ด้วยกันนานอ่ะแบบมันทำไม่ใช่การอยู่ด้วยกันนะมันทำให้การอยู่ด้วยกันนานแบบ มันมีอะไรแบบ ไม่เขาเรียกอะไรทุกคน อะไรอะหนูไม่ใช่มันมันไม่ได้ทำให้การอยู่ด้วยกันนานแล้วเบื่ออะไรแบบเนี้ยความหมายนะทุกคน หอมมากทุกคน เบคอนนี่โดนเนยนี่แบบ กบใช้ไฟแรงเลยแล้วกันนะเพราะเตาที่รักเตาเตานี้มันไม่ค่อยแรงนะ แต่นั่นก็แรงเวอร์มากเลยเตาฝั่งนั้นอะ ทำไปคุยไปนะคะทุกคน มันเป็นวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ก็แล้วกันนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเป็น professional แล้วทำอาหารแต่กบอยากทำไปแล้วคุยไปนะส่วนมากคลิปของกบนะทุกคนจ๋าไม่รำคาญกบนะ เดี๋ยวผัดให้มันแบบ เหลืองๆสักนิดนึงทุกคน โอ้ช่วงนี้ที่บ้านเราฝนตกอ่ะกบดีใจอ่ะ แม่กบก็ได้ทำการไถนาแล้วนะคะแล้วก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน กบว่านะเป็นตามยุคตามสมัย สมัยก่อนน่ะ ตอนที่พวกเราเด็กๆเวลานี้ยังไม่เป็นยังไม่ใช่เวลาทำนาเลยนะทุกคนเนาะกุ้งลงไปเลย แล้วก็ผัดกุ้ง ให้สุก เห็นไหมทุกคนเบคอนน้ำมันออกมาจากเบคอนนะคะทุกคนจ้ากบอ่ะถนัดที่เราต้องไปหาสปูนที่มันใหญ่กว่านี้ให้หนูอ่ะที่เป็นใหญ่ๆเลยคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ว่าหนูแบบนี้ก็ไม่ถนัดอีกเพราะว่ามัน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 แบบนี้ทุกคนแต่หนูชอบชอบที่แบบเป็นเบคอนค่ะคุณอยากจะเดนเห็นไหมทุกคนจ๋าโอเคใส่แครอทลงไปเลยนะทุกคนจ๋าโอ้แม่จ๋าลูกวันนี้กบเป็นอะไรไม่รู้อ่ะกบบอกสามีกบบอกว่ากบรู้สึกว่ากบทำอะไรตะกุกตะกักไปหมดเลยอ่ะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอ่ะไม่ทุกครั้งที่เราก็อยู่ข้างๆหนูเวลาหนูทำกับข้าวโอเคกบใส่น้ำมันไปนิดนึงกบว่าแล้วแต่คนแล้วกันนะทุกคนหมายความว่าอะไรวิธีการผัดข้าวอ่ะของกบอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะคนอื่นเขาจะเอาข้าวลงไปผัดก่อนใช่ไหมแต่กบเลือกที่จะเอาไข่ลงไปทำแบบนี้ก่อนทุกคนแล้วแต่สูตรใครบ้านใครบ้านใครนะคะเนี่ยกบจะเอาไข่ลงไปยีแบบนี้ก่อนทุกครั้งเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแล้วแต่บ้านใครเนาะบ้านแต่ละกบไม่มีไอหมูยอหมูหยองนะคะทุกคนกบไม่ใส่นะจริงๆก็น่าจะต้องใส่ใช่ไหมข้าวผัดสับปะรดเนี่ยแต่ว่ากบไม่มีนะทุกคนก็เลยไม่ใส่นะทุกคนจ้าที่รักหนูใส่หมดเลยดีไหมข้าวอ่ะที่รักจะบอกว่าถามให้ทำไมหนูจะกินนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวทุกคนกบคิดว่ากบจะเพิ่มข้าวไปหน่อยหนึ่งนะกบไม่กินไม่ค่อยกินข้าวเย็นสักเท่าไหร่นิดนึงนิดนึงนิดเดียว สีสวยมาก ข้าวสีสวยเนาะทุกคน <laughs> พูดเองเออเอง เพื่อนๆจะบอกว่าอะไรเนี่ย พูดเองเออเอง ใช่ค่ะกบพูดเองเออเอง โอเค ใส่สับปะรดลงไปเลย มันถึงจะเป็นข้าวผัดสับปะรดนะคะทุกคน ผัดสับปะรดให้นุ่มๆหน่อย ที่รัก help me please ผัดให้หน่อยแป๊บนึง หนูลืมอ่ะ ลืมผักชีนิดหน่อย เผื่อแบบเร็วๆสักหน่อยนึง ที่รักผัดไปเลยผัดไปเรื่อยๆ ปรุงเลยนะคะ ใส่ น้ำมันหอยลงไปค่ะ มือกบเปียกนะทุกคน ช่วยกันทำกิน ช่วยกันนะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อย หน่อยไหมเนี่ย <laughs> ที่รักทำให้มันชุบๆๆๆหน่อยสิ เมื่อก่อนมันเคยทำช่วยพี่เต่าไม่ใช่เหรอ พี่สาวไม่ใช่เหรอ อ่ะใส่น้ำปลานิดหน่อย แหม มามาหนูทำเอง thank you โหน่ากินมากทุกคน ทุกคน ข้าวผัดสับปะรดของเรา จริงๆเขาชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไหม ไม่รู้แหละ เขาอาจจะไม่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะทุกคนดูข้าวสับปะรดของกบ ไม่กบจะผัดสับปะรดให้มันแบบ อันนี้ ให้มันมีน้ำออกมาจากสับปะรดนิดหน่อยนะทุกคน โอ้ยหอมมาก น่ากินมาก ลังนะคะชิมนะ อืม จืด น้ำปลาหน่อย โอเค โรยผักชีลงไป ปิดเตา แล้วสูตรสุดท้ายของเรา จริงๆแล้วเขาใส่ เขาใส่ลงไปเลยนะทุกคนแต่เพียงแต่ว่าของกบเนี่ยมันสุกนะคะ มันสุกแล้วมันกรอบแล้วมันเป็นสำเร็จรูปนะทุกคนกบก็เลย แบบใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ปิดเตา ทุกคน กบลืมใส่ ที่รักผัด กบกบลืมใส่นี่ค่ะ ทุกคน โอ้ my goodness ไม่เป็นไร โอเค ผงกะหรี่โรยไป โอเค ผัดเลยค่ะคุณอำนาจ
แค่นั้นไง
ใช่ powder curry powder นี่ ทุกคนกบลืมกบขอโทษด้วยนะคะ ไม่เป็นไร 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 สามีกบ
เอาก็ลืมใส่นั่นไง
อะไรอะ
ไอ้มาโป้น
นี่ไง pineapple ใส่แล้ว อันนั้นเขาตักเสิร์ฟไง
ใส่นี่ก่อน
อ่ะฮะ โอเค เห็นไหมคะทุกคน มันแก้กันได้ไม่เป็นไร ลืมกันได้นะคะ ทุกคนจ๋า นี่ทุกคน ข้าวผัดสับปะรดของเรา จริงๆ น่าจะ โอ้ so nice ได้ไหมคำว่า so nice ได้ไหมเนี่ย
Just like you, baby.
โอ้ที่รักมันน่ากินอ่ะ ที่รักโอ้ my goodness เราต้องเอาสับปะรดโชว์หน่อยงั้นโอ้ sorry ค่ะ งั้นเขาจะไม่ได้รู้ว่ามันคือข้าวผัดสับปะรด กุ้งอ่ะ แค่สามตัววางอยู่บนนี้ก็เต็มแล้วอ่ะ ทุกคน กบว่าข้าวผัดของกบ กบอยากได้เขียวๆอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ขออนุญาตใช้มือได้ไหมคะ นี่ โอเค แล้วก็ โรยสักหน่อย นี่ นี่ ตกแต่งสักนิดนึงนะ กบมีแบบ โอ้ น่าเอ็ดเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคนข้าวผัดสับปะรดของกบนะคะ น่ากินไหมโอ้โหกบภูมิใจนำเหนือมากเลย โอ้ยที่รัก มันน่ากินมาก แล้วก็ so beautiful มากเลยอ่ะ เป็นอาหารจานที่แบบว่า so beautiful แล้วก็ look good นะ
ถ่ายหน้าได้ไหม
น่ากิน ไม่ หนูไม่ได้ใส่สไน <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ทุกคนมาทานข้าวผัดสับปะรดด้วยกันกับกบค่ะ ทุกคนมันน่ากินมากขอหมุนหน่อยได้ไหมมันอาจจะหก นิดนึงนะ แต่กบภูมิใจนำเหนือมากเลยดูดี ที่เราต้องซูมเอาหน่อยดีเขาจะได้เห็นว่า เป็นเป็นสับปะรดเป็นลูกเห็นไหมมันน่ากินมากนะทุกคน โอเคค่ะ กบไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ mini heart บ๊ายบาย